นกเป็ดน้ำอันนี้นกพิราบ <laughs> อันนี้นกเป็ดน้ำ โอ้ยมีแต่ตัวอ้วนๆบรรยากาศดีดีบ่ย่านคนอีก
ว่าอีกอย่างหนึ่งนกอันนั้นเนี่ยเนี่ย มันเคยได้กินน้ำคน
นกอีหยังน่ะตัวอันนี้นี่นี่
อ้าวนกอย่างวะ
นี่
อันนี้ลูกมันเนี่ยน่ะ
โอ้ลูกมันเต็มเลย
อันนี้แม่อันนี้แม่ตัวแม่พ่ออันนี้
บ่ย่านคน อยากกินบ่
ขนมปังปะ
มีขนมเลยเขาบ่ให้ป้อนดิ
บ่ จับมือบ้านน้ำจากตัว
เขาบ่ให้ป้อนมั่วดูอุ้ยเท้าเพิ่นคืองามแท้เบิ่งตีนเพิ่นเป็ด
ถ้าตีนเอาไว้ลอยน้ำเป็นแผ่น
ตีนเป็นแผ่นใหญ่ๆเลยเอ้ามาหยิกกินคนเสยบ่ย่านจ้ะ
บ่
นกเป็ดน้ำก็บ่ย่านคน ตัวใหญ่แท้ใหญ่ว่านกเป็ดน้ำนี่ก็ได้
แชมพูปิดเลย
พุ่นน่ะ นกบ่ย่านคนน่าฮักขนาดเลย
เบิ่งตีนตัวเมียมัน
อ่ะย่างขึ้นไปนี่
ขึ้นนกอย่างวะขึ้นนกกวักบ้านเฮานี่บ่ เหลือไว้เขากินแหน่
จ้ะ มาชมห่าน
ห่านคอดำ
ห่านหลายแท้หลายว่าเป็นฝูงเลยพุ่นน่ะ บรรยากาศดีดี ยามมื้อเช้าอยู่ริมแม่น้ำ อากาศดีมาก
มีลูกน้อยน้ำพุ่น นั่นเตรียมเลยบ่แม่นห่านเด้อ
เรือขี่เรือได้จ้ะน่ะ เรือรับจ้าง งามหลายคักหลายแน่ สวัสดีค่ะสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าวันนี้ฝรั่งฝั่งโขงพาพ่อแม่พี่น้องมาเดินชมบรรยากาศ สวยๆงามๆเห็นบ่จ้ะบรรยากาศสวยๆงามๆดูนกดู เป็ดน้ำกันจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าบรรยากาศดีสวยงามตู้นรปาเลยเดนั่นค่ะ นี่จ้ามากับคุณประกรณ์ ครับผมหน่อย
สวัสดีครับ
<laughs> กับคุณประกรณ์สองคนทรงอาณาจักรแล้วก็ฟ้าวมาจ้ะ ทรงอาณาจักรเสร็จแล้วก็รีบมาเลยวันนี้เขาสิพาพ่อแม่พี่น้องย่างชมวิวย่าง เบิ่งบรรยากาศ ในไอ้ บ้านในเมืองเขาว่าเป็นจังไดเนาะจ้ะเนาะเขาสิพาไปเบิ่งอัน อิหยังก็เฮ้อ ถ้ำหินย้อย ที่สวยงาม นี่บ่แม่นลุงนี่บ่ลุงนี่ ขึ้นไปเทิงมันกะ อันนั้นซื่อๆเด้เถ่า เอิ้นก็เป็นโค้งซื่อๆเด้มองนี่ลงไปแม่นบ่ หรือลงตรงนั้นวะป้าไปเบิ่งดูไป ขึ้นไปเบิ่ง เคยมาละปีกายนี่ ปีนี้มากะจำทางบ่ได้จ้ะถ้าไปเบิ่งน้ำกันจ้ะ งามงามจ้ะ Farang Fang Kong กันสะอ่อนมันงามดี อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นน้ำว่าบ้านเมืองเขากะ มีน้ำหินย้อยเหมือนบ้านเฮาจ้ะ ว่ามันเป็นจังไดอะอีหลีตะพอมึงลงตรงนี้ เบิ่งบรรยากาศไปน้ำกันเลยจ้ะพุ่นน่ะ เบิ่ง ทางลง พาไปเบิ่งจ้ะ บรรยากาศสวยงาม ดีแท้ดีว่า คนก็จะมาแล่นออกกำลังกายเต็มเลยจ้ะ
ชอบ
บรรยากาศดียามมื้อเช้าพุ่น
เห็นแต่ต้นน้อยๆแค่นี้
ข้ามป่าไม้ไปหันก็จะเป็นสวนสัตว์จ้ะ สวนสัตว์ในปารีสโอ้สวนสัตว์อัน นี่คือสวนสัตว์น้อยเนาะ ในปารีสมันมีอีกอันหนึ่ง เสียง น้ำ โอ้ ได้ยินเสียงน้ำก็สวยงามแล้ว
ปล่อยน้ำเลย
จ้ามาขอ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอในเด้อ สวยบ่จ้ะ สวยร้อนนะขอถ่ายวิดีโอ เป็นสวยงาม จ้ะ อายุ ฉันเห็นเดินแรงก็แรงที่เดินอากาศมาได้ เห็นบ่จ้ะงามขนาด นกก็มีมันเย็นนกก็มา เห็นบ่ สวยจ้ะ ผาน้ำย้อย ข้างบนมีแต่หางนกเด้อจ้ะ นี่จ้ะ สวยงามค่ะ Farang Fang Kong มากมากมันงามเข้ามาในนี่เพิ่นงามเย็นสบายดีจ้ะเย็นเย็น ผู้ใดโทรศัพท์มาจับรับดูพอมั้ย เครื่องนี้
เรื่องนี้เหรอ
ผู้ใด
ตัวนี้
ของตัวนี้เปิดเสียง
เฮ้ย
ถามว่าไอ้นี่ไปแกเลย
อะไร ตัวนี้เหรอ
บรรยากาศดีจ้ะ อองตัวนี้โทรมา
โอเคตัวนี้
ละจ้ะสวยงาม ฝรั่งฟังก็องค์กะพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิงว่ามันสวยมันงามจังไดจ้ะบ้านเมืองเขาอยากให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นน้ำจ้ะ
เออเอามิเตอร์ไป
สวย ไปแกเลยนะ
มิเตอร์
มาเด
มาเลย ไปมิเตอร์มาองค์สื่อ
โอเคจะได้รับอาณาจักรให้เผื่อมามองไปไม่ทัน
ถ้ากลับไม่ทันเดี๋ยวจะโทรบอกไปรับอาณาจักรนะ
เฮ้ยมัวโทรหาแบบนี้แหละ
เหรอ โอเคโอเค
จ้ะ
แค่นี้นะโทรมาทำไม
มัวโทรไป
เออมา
จ้ะ จ้านบ่มีคนไปรับอาณาจักรเลยโทรถามไอ้นี่ สวยจ้ะสวย มายามใดก็งามเบิ่งยามใดก็งามยามนั่นจ้ะ เป็นอีหยังที่งาม มีแต่นกเนาะนกมาอัน
นกพิราบ
มาอาศัยอยู่
กำลังสิยึด นกกำลังสิยึดเป็นหำนกแล้วก็
ถ้าสายๆมาคนก็จะลังมาถ่ายรูปหลายจ้ะตรงนี้นะ เป็นอะไรที่สวยงาม นะจ๊ะ
มันเป็นหลืบเป็นสั้นมันจะเป็นตรงนี้เนาะ
มาลองฟังโขงกับฟ้าพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งความสวยความงามน้ำกันจ้ะ
คนขึ้นแบบสูงคน
ไปมา เสียงนกเสียงอัน หมูห้องก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กเนาะ เสียงนกยามมื้อเช้าบรรยากาศดี สวยงามสูดอากาศ เย็นสบาย ผู้คนก็มาแล่นกันเต็ม นักเรียนคืออันมาแต่ ครูพาออกมาแต่เช้าแท้ จ้ะ เป็นสะพานข้ามแม่น้ำจ้ะ นี่
โอ้งานเลย
งานเฟอร์นิโทนอยู่ตรงนั้น ยังบ่ทันเปิดมาเช้าหลาย
มีค่าครับ
ชิงช้าสวรรค์บักใหญ่อยู่พุ่น บรรยากาศ สวยงาม มัน อากาศดีดี
คนเริ่มมาเต็มหลายเลย
ตอนนั้น บ่ายมาเนี่ยก็มีขี่เรือเต็มเนาะน้ำมูนี่
เออ
ก็จะอันพากันมาพายเรือเต็มอยู่นี่จ้ะพุ่นหงส์สวยงามอยู่พุ่น
รอบละเท่าไหร่บ่เช่าเฮือน
10กว่านี่ละที่เฮาขี่วังหัน
บ่หันเท่าไหร่12 ยูโร
มันจำบ่ได้เออประมาณนี้แหละ
อ๋อไม่เช่าเขาก็สิปล่อยห่านปล่อยเป็ดปล่อยหงส์ออก
จักหงจักห่านเต็มเนาะหลายหลาย
เขาไว้ใส่วะ
งามสะออน
หรือเขาเอาไปอยู่
เอาไว้นี่เด้ที่ปิดประตูไว้เด้ที่เขาอังกักดีว่าให้อันหมาให้หยังเข้าเด้จะกัดหงเขาเด้
ไว้สิ โอ้เหมือนเงี้ยนเป็ดเงี้ยนห่าน
อันเด้มองลงไปมันมีประตูที่เฮาเข้าไปอัน สิมีหม่องเก็บ หงเก็บห่านของเขา
มันคอกมันเนาะ
ขอบคุณค่ะ